ปู่ย้ำ M150 เด้อ
หรือ 150 แม่น
ปู่ย้ำ M150 เด้อ
ครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่ก็วันที่ 8 เนาะ
8 ครับผม
8 สิงหา 2566 เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้ออื่นก็เป็นวันพระนะคะ วันพระก็หยุดค่ะ มื้ออื่นก็คือหยุดเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายทำให้ FC เบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็คุณแม่มาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ
ครับผม
คุณนงเยาว์เนาะค่ะ เพิ่นอยู่ต่างประเทศ พร้อมกับคุณแม่ของเพิ่นเนาะค่ะ พร้อมกับพ่อใหญ่จอยค่ะ เพิ่นเอาเป็ดมาถวายปู่เนาะค่ะ
ศรีสงครามนะครับ ศรีสงคราม
จากศรีสงครามแม่นบ่
ครับ จังหวัดนครพนม
บ่ โอ้ จำผิด จำผิด ขอโทษหลายๆ ค่ะจากศรีสงคราม
ครับผม ครับ
จากนครพนมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็นำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำแม่ครูเล็กๆ น้อยๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับผม
พร้อมกับเพิ่นเอาเป็ดมาเลี้ยง บัดนี้ปู่ก็เลยบอกเพิ่นนะคะ บอกว่าค่าเป็ดพ่อให้ 17 ว่าซั่นว่า
โอ้
แต่ว่าผู้ขับรถน่ะ อย่าลืมเด้อว่าซั่น พ่อสิเติมน้ำมันให้ 19 ไปกลับมื้อนี้ว่าซั่น ไปกลับมื้อนี้ 19 แต่ว่าพ่อสิแถม M150 ขวดหนึ่งแล้วว่า นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อัดคลิป แต่ว่านี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ครับผม
อย่าลืมกิน M150 เพราะว่ามันสิง่วงขับรถกลับว่าซั่น ละว่าจั่งซี้
ครับ
ค่ะ ทีนี้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครูก็ให้เป็นแนวทาง อันนี้ก็คือเพิ่นผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ นางจงจิต เอเบอเลอร์เนาะค่ะ ร่วมบุญมาถวายปู่ 500 เนาะค่ะ แม่ครู 200 แตงโม 200 นางน้อย 100 ค่ะ ค่ะ อันนี้ของแตงโม 200 เนาะค่ะ นางน้อยเอาไป ค่ะ ของแม่ครู
ค่ะ
ของแม่ครูก็ 200 ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณจงจิตหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะคะ ค่ะ เพิ่นก็ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะ ค่ะ บ่ขาดสาย ก็คือการทำบุญบ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะ คือแบบว่าเพิ่นได้โชคได้หมาน เพิ่นขอพรจากปู่ เพิ่นสำเร็จ เพิ่นก็จั่งอยากมาเฮ็ดนำเนาะค่ะ เพิ่นเห็นในสิ่งที่แม่ครูเฮ็ด แม่ครูสร้างค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ FC ก็เบิ่งในคลิปนั่นล่ะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันเนาะค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ แม่นว่าเลขหวยรัฐบาลไทยสิเข้าบ่เข้า คนเฮาร่วมแรงร่วมใจเกิดจากจิตเนาะค่ะ
ครับผม
บ่ได้หลอกลวงผู้ใดเนาะค่ะ บ่ได้ตั๋วให้ผู้ใดมาหลงเชื่อและงมงายเนาะค่ะ เพิ่นเบิ่งได้คือมีสติและปัญญา อีพ่ออีแม่เฮาสายบุญสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นร่วมแรงร่วมใจมาก็บ่แม่นการงมงายนะคะ คือความเชื่อของเพิ่น และก็ความเชื่อของเพิ่นก็สำเร็จจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดนำแม่ครูมาตลอด ผู้ลางคนก็ปลดเปลื้องหนี้สินได้ ผู้ลางคนก็ มาว่าเนาะค่ะว่าเลขบ่เข้าจักเทื่อว่าซั่นก็แสดงว่าเพิ่นบ่แม่นแฟนพันธุ์แท้ของปู่เนาะค่ะเพิ่นก็อาจจะ
ครับ ครับ
เปิดมาพ้อแล้วเพิ่นก็บ่เห็นค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้ซีเรียสค่ะแม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
คนร้อยคนพันคนร้อยพ่อพันแม่สิให้คิดดีหมดซุคนก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยให้สร้างแดนนรกกับแดนสวรรค์เนาะค่ะ แดนสวรรค์ก็คือสำหรับคนคิดดีทำดี แดนนรกก็สำหรับคนที่คิดบ่ได้ไปบ่เป็นแล้วก็คิดแต่ทางที่บ่ดีอกุศลการกระทำก็ทำผิดฮีตผิดคองเพิ่นก็เลยแยกสวรรค์กับนรกเนาะค่ะเพิ่นให้เดินก็คือจิตใจของมนุษย์เนาะค่ะจิตใจของคนค่ะผู้คิดดีคิดร้าย ผู้คิดจะทำลายหรือคิดจะสร้างนะคะมันมีสองระบบเนาะค่ะหน้ามือกับหลังมือ ค่ะก็แล้วแต่จิตใจไผมันเนาะค่ะคันบ่มักก็เลื่อนผ่านแม่นบ่
ครับผม
ค่ะเราบ่เบิ่งก็สิเป็นการบ่ให้จิตเราตกจั่งซี้น่ะค่ะจิตเราตกแล้วมันก็สร้างกรรมให้เจ้าของ
ครับ
เพราะว่าเราเบิ่งแล้วเราก็เป็นเสนียดใจ
ครับ
เสนียดตาจั่งซี้ <laughs> แม่นบ่ยิ้ม
ครับ
ได้ยินแล้วก็เป็น <coughs> มันก็สิเป็นการเฮ็ดให้เจ้าของจิตตกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
<coughs> แม่ครูก็ บ่ได้ไปเบียดเบียนไผนะคะแม่ครูก็ยกปู่ไว้เหนือหัวเพราะว่าความเชื่อของแม่ครูแม่ครูเฮ็ดไปของแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
แต่ก็มี FC สายบุญอีพ่ออีแม่เพิ่นได้รับฟัง เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างนำแล้วก็เห็นแม่ครูสร้างอันนี้ตัวเพิ่นสร้างท้าวเวสสุวรรณตัวนี้สร้างก็สำเร็จแล้วค่ะ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณสำเร็จท้าวกุเวรสำเร็จรำถวายเรียบร้อยบวงสรวงเรียบร้อยพร้อมกับปู่อนันตะสองพระองค์ก็เรียบร้อยนะคะ
ครับ
รำถวายเรียบร้อยพร้อมกับพระสังกัจจายน์หอระฆังโบสถ์ประตูโขง กำแพงวัดกุฏิพระศาลาเนาะค่ะก็ไปเบิ่งได้ที่วัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะที่แม่ครูเฮ็ดสะสมสร้างบุญเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ปู่ชีปะขาวปู่ตาชี้แนะแนวทางเนาะค่ะ <coughs> ชี้แนะแนวทางให้แม่ครูได้เป็นสะพานบุญให้ FC สุผู้สุคนได้เฮ็ดได้สร้างได้ร่วมบุญกันมาบ่ขาดสาย
ครับผม
ค่ะก็บ่แม่นเป็นการเรี่ยไรเนาะค่ะเป็นการว่า แม่ครูบอกบุญก็ว่าได้เนาะค่ะบอกบุญก็คือว่ามาร่วมเด้อมาแห่ต้นเงินเด้อจั่งซี้ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นก็อยากร่วมบุญนำแม่ครูเพิ่นก็ไปห้อยไปแขวนนำเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือการบ่ได้บีบบังคับไผบ่แม่นว่าเลขเข้าแล้วจั่งสิเกิดศรัทธา บ่เห็นเข้าจักเทื่อพัดว่าก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นบ่เข้าแสดงว่าเพิ่นบ่มีบุญได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับผู้เพิ่นได้เรื่อยๆก็มีเพิ่นก็ได้บ้างบ่ได้บ้างค่ะอันนี้มันก็ เป็น มาแต่ใดแล้วเนาะค่ะเนาะเลขสิเข้าทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้หมดปีหมดชาติสิเข้าทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้
ครับ
มันต้อง
ครับ
<coughs> มีเข้ามีบ่มีพลาดเนาะคือชีวิตคนนั่นล่ะ คือเดินพลาด คือสมหวังกับบ่สมหวังเนาะค่ะสิสมหวังตลอดชีวิตคือสิเป็นไปบ่ได้นะคะ
ครับผม
ก็มีสมหวังผิดหวังบ้างนะคะ ปนกันไปค่ะเฮาก็ต้องทำใจนะคะแล้วก็เบิ่งแล้วก็วินิจพิจารณาด้วยจิต เนาะค่ะด้วยจิตของเจ้าของนี่ล่ะคือจั่งแม่ครูอัดคลิปให้ทุกมื้อค่ะก็ให้เป็นแนวทางนะคะให้ข้อคิดถ้าเฮาว่ามันบ่ดีเฮาก็บ่เบิ่งเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะมีหลายๆรายการเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะแม่ครูก็เฮ็ดสำหรับคนที่มีความเชื่อและศรัทธา ปู่เนาะค่ะศรัทธาปู่อยากเฮ็ดอยากสร้างแค่นั้นเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้เพิ่นบ่มักบ่หยังก็เลื่อนผ่านได้นะคะบ่เป็นหยังแม่ครูก็บ่ได้เครียดให้ไผเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะอโหสิกรรมทุกคนเนาะค่ะค่ะเฮาเฮ็ดไปสร้างไปด้วยจิตใจอันเป็นกุศลผลบุญก็สิเกิดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็เป็นแนวทางเอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะครับที่แม่ครูเพิ่น บอกมาครับกับ FC กับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับคำบอกคำจาของปู่ครับคือจังหมู่บ้านนี่ครับ แนวทางที่ปู่ให้หมู่บ้านนี่ครับผู้ใดเบิ่งดีๆพิจารณาคักๆครับก็จะมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะครับคือจัง2 ทุ่มครึ่งจังซั่น ครับ17แตกตึมรถหมู่บ้านนี่ครับกับโจรปล้นมาม่าครับ16ครับระยะตี1กว่าครับ
โจรปล้นมากๆก็แม่นติ
ครับ
ค่ะ
เข้าเตรียมๆครับหมู่บ้านนี่ครับ
โอ้ยแม่ครูก็บ่ได้เบิ่งเนาะโจรปล้นมาม่าคือนอนหลับ
16 ครับเพราะว่าจะเป็น 19ครับหรือว่าจะเป็น20ครับหมู่บ้านของปู่กับเขาเตรียมๆ
เข้าหมด
ค่ะ
ครับ97ก็มา
ค่ะ
ครับผม19 16 17 97ครับผม30 20มาเบิดเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ครับฟังดีๆพิจารณาคัก
เด่นสุดก็คือ20 30ปูล่ะค่ะโอเอโคปูค่ะ
ๆครับผม ครับ ครับ ตามไปพร้อมกับแอดยิมครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
เออมางั้นนอน
สาธุสาธุครับ
เออนี่มนปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ผู้ปู่คุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เชื่อใครถือว่า วันนี้เป็นวันที่8 สิงหาคมของ566ใช่ไหมเยอะ
ครับปู
เป็นวันที่8เมื่อมือแล้วก็เมื่อเบ้งมือว่าเป็นวันที่เกิดกับมือเกิดมันว่าเรื่อง
ครับปู
ถามว่าวันที่8มือ8ไหมพ่อมือเหมือนเดิมเรื่องวันที่8กับมือ8 เนาะ
วันที่ 8มี8มันมาปู
เออ 8กับมือ
หก เป็ด
เริ่ม มือ8เรียกกับมือเก่าของได้เริ่ม
ครับปู
มันเป็นแค่อย่างนี้เนาะเริ่มเนาะ
ครับ
เพราะว่ายืมบอกว่าให้เป็นแนวทางใช่ไหม
ครับปู่
ให้มีสติและปัญญา ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป ก่อนจะจิ้มลงไป หรือว่าก่อนจะคิดจะตัดสินใจ ทุกคนมีสติและปัญญา มีสมองสองแขนสองขา แม่นบ่ยืม
ครับปู่
เฮาก็ต้องคิดใจตัวยืม
ครับ
ผู้ใดสิไปจูงดังได้ว่ามันควายไหม
ครับ
มันจะควายนั่นแหล้วเขาจูงดังย่างน่ะ
ครับ
ลูกหลานพ่อมีแต่คนมีสติและปัญญา ปัญญาเป็นเลิศเด้อ เป็นผู้ให้ ไม่ใช่คนโง่ คนให้บ่แม่นคนโง่เด้อ คนบุญนะ
ครับปู่
เขาเป็นคนบุญ เป็นผู้ให้ แล้วก็บ่ได้เอาเปรียบเอารัดผู้ใด บ่ได้กินแหนงแคลงใจผู้ใด สำหรับอะไรจะมาเสียดสีหรือเสียดแทง ปล่อยไปตามลมนะลูกนะ
ครับปู่
เพราะว่าแค่ลมพัดโพน ลมพัดผ่าน พัดไปแล้วก็พัดมา บางเทื่อบางทีพัดไปพัดมาเข้าตาเจ้าของค่ะ มันเป็นจังซั่น เพราะว่าบ่ระมัดระวังเนาะ ลืมเนาะ
ครับปู่
มันเป็นจังซั่น เป่าลมใส่ผู้อื่น บางเทื่อบางทีลมอาจจะตีกลับก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานพ่อสายบุญทุกคน ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำแม่ครู มือหูมือตา และก็มือจมูก แล้วก็เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง การกระทำที่ทำมามันถูกต้องไหม เขาได้สร้างจริงไหม ถ้าไม่เชื่อก็มาดู แม่นบ่เอิ่ม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างคือพ่อประทานโชคลาภให้แม่ครู แม่ครูก็ได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้ทาน แบ่งรับแบ่งจ่าย แบ่งใช้แล้วก็แบ่งทาน มันเปิดจังซั่น อย่าเกิดอิจฉาตาร้อนกันเด้อลูกเด้อ อยู่ห่วงโลกกัน มนุษย์อยู่ห่วงโลกกัน ถามงัวกินแหนงแคลงใจกัน โลกเราจะดำเนินไปได้ยังไง เมื่อจะอย่าฆ่ารันฟันแทงกัน เห็นผู้อื่นได้ดีบ่ได้ จิตใจเฮาก็เกิดตกต่ำ คิดไปในทางที่บ่ดี คิดติดลบมาตลอด ชีวิตก็เลยติดลบติดลบมาตลอดนะโยม
ครับปู่
จะเห็นแสงสว่างก็บ่เห็น เพราะความเห็นแก่ตัว เพราะความอิจฉาริษยาแรง อาฆาตมาดร้ายแรง มันก็เลยเป็นหมู่มารนี่แหละ เฮ็ดหยังบ่สำเร็จได้ก็เป็นจังซี่แหละ คันบ่มีหมู่มารมันก็สำเร็จ ถ้ามีหมู่มารทำการใดก็ไม่สำเร็จ แต่ว่าบารมีลืม ฮู้จักคำว่าบารมีบ่ลืม
ครับปู่
คำว่าบารมีกับการสร้าง คนทำดีคือดี บารมีจั่งเกิด ประทานพรให้องค์แม่ครูได้เฮ็ดสำเร็จเฮ็ดสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างด้วยบุญบารมี ไม่อาฆาตมาดร้ายใคร ไม่ไปเบียดเบียนใคร และคนก็ไม่ต้องมาเบียดเบียนนะ แม่นบ่ลืม
ครับปู่
คันมาเบียดเบียนมันเป็นกรรมนะเด้อลูก กรรม ฮู้จักบ่คำว่ากรรม บุญกับกรรมมันแยกกันอยู่นะ ผู้ใดสร้างกรรมอีหยังก็เขาจะระบุไว้ ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นอยู่จุดใด เพิ่นให้คนผ่านขุมนรกหม่องใด คงจะรู้ที่กำลังสร้างให้ดู แต่คนยังไม่รู้หรอก เพราะว่ายังไม่เจอ มันบ่มีจริงดอก มันเป็นแค่ตำนานแบบว่าเด้อ มันเป็นแค่ตำรา มันเป็นแค่ความบอกเล่า บ่นานลูก บ่นานเกินรอเด้อลูกเด้อ บ่เกิน 100 ปี ทุกคนจะได้เห็นว่านรกสวรรค์มีจริงไหม แต่บ่ทันตายก็ยังมี สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ใครทำสิ่งใดไว้ คนนั้นต้องรับในชาติที่เป็นมนุษย์คือกัน นะโยมนะ
ครับปู่
หาลางเทื่อบ่ทันตาย รับ แต่บ่ทันตายเพิ่นรับกรรมรับเวร รับการกระทำที่ตัวเองเฮ็ด บางคนเฮ็ดไปก็ตกถึงลูกถึงหลาน เจ้าของบ่ได้รับ แต่ว่าลูกหลานได้รับกรรม เพราะอิหยัง เพราะจิตใจบ่สัตย์บ่ซื่อ โกงกินบ้านเมือง โกงกินเอาเปรียบเอารัดผู้อื่น เห็นของผู้อื่น อยากได้มาเป็นของเจ้าของ เอาไปได้ก็ไม่นาน รวยบ่โดน แต่จนนานนานนะลูกนะ
ครับปู่
เป็นคติธรรมสอนใจ ยิ่งให้ยิ่งได้ แต่ว่าผู้รับก็ต้องมีความยุติธรรมนะ ไม่ใช่เขายิ่งให้ยิ่งเอา ยิ่งเอาเปรียบเอารัดเขา คนผู้นั้นก็รับกรรมคือกันนะโยม
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีกรรมนะ เขาเป็นผู้ให้ก็จริง คนที่ให้เขาได้บุญ แต่คนที่รับ มันเป็นจังไดคนที่รับ สร้างประโยชน์ไหม มีความจริงใจไหม หรือว่ากูได้มาง่ายๆ กูเฮ็ดง่ายๆ สิ่งง่ายๆ มันก็หายไปง่ายๆ เหมือนกัน เชื่อบ่ได้เรื่องว่ามือกึ่ง
เชื่อ
มาเปิด ครับ เจ้าค่ะ เพราะบางสิ่งบางอย่าง ผู้บางคนว่า นรกบ่มีดอก ชาติหน้าบ่มีดอก มันสิเห็นในชาตินี้ บ่ต้องท่าเด้อลูกเด้อ จะเห็นเร็วๆ นี้ในชาตินี้ ไวปานจรวด ไม่ใช่ธรรมดา คนไหนก็ช่างที่ทำไว้ กรรมเก่าเวรเก่า ย้อนตอบสนอง คนไหนที่ทำดี คิดดีทำดี บารมีเกิด ก็ย้อนตอบสนองในชาตินี้คือกัน จะปรากฏขึ้นฉากเร็ว บางเทื่อบางทีอาจจะไม่เร็วเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ได้รับผลช้า แต่ก็เป็นผลดีสำหรับเรานะลูกนะ มาเป็นจั่งซั้นทุกคนเกิดมา ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิต การเดินทางคือกัน ต้องระมัดระวังทุกคน อย่าประมาทพลาดพลั้งถึงชีวิตนะลูกนะ บางเทื่อบางทีความประมาทเฮ็ดให้เฮาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เสียบ้าน เสียรถ เสียรา เสียครอบเสียครัว เพราะความคิดของเรา คิดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ว่าสวรรค์นรกบ่มี บ่มีไผเห็นกู ถึงไม่มีคนเห็น แต่เฮายังรู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดแม่นบ่ลูก
ครับปู่
แล้วก็สิ่งที่เฮามองบ่เห็นน่ะลูก เพิ่นเห็นเฮานะ จิตนี่บ่แม่นธรรมดานะ จิตทิพย์กายทิพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมมองเห็น เพียงแต่เราจะรับกรรมช่วงไหนแค่นั้นเอง มันเกิดจากขัน จั่งซั้นเขาบ่ให้ลูกหลานสร้างความดี เขาจั่งซั้นเขาฆ่ากันเมืองเมืองแล้วยืม
ครับปู่
เขาทะเลาะเบาะแว้ง เขาบ่ฮู้จักพ่อจักแม่ บ่ฮู้จักบาปบุญคุณโทษ นี่แหละขนาดเพิ่นมาย่ามไว้เด้อ จิตใจของมนุษย์ยังอยากตกต่ำ ยังให้ทำเขาเว้ย ผีบ่มีเจ้ามีจอม ถึงสถิตอยู่ในจิตเจ้าของ เฮ็ดให้มารมาครอบงำจิตใจเจ้าของให้ตกต่ำไปนะ แทนที่สิขึ้นกลับต่ำลง นี่แหละบางคนคิดบ่ได้ คิดบ่ได้ไปก็บ่เป็น มือแต่คิดอย่างเดียว การกระทำบ่คิดนะยืม มันสิได้หม่องจั่งใด บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่บ่แม่นของเจ้าของ การยังเอาไป มันเป็นของผู้อื่น เอาไปแล้วมันได้คืนอยู่บ่ล่ะลูก มันก็เป็นของผู้อื่นวันยังค่ำ เอาไปแล้วมันก็ทำร้ายของเรา ตัวเราเอง บ่เชื่อข้อดูนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏขึ้นให้เห็น ผู้ใดทำกรรมอิหยังไว้ก็รอรับเอา พ่อบ่เคยสาปแช่งลูกหลานนี่ ไม่เคยสาปแช่งลูกหลาน แต่คนใดทำกรรมอันใดไว้ก็สิได้รับกรรมนั้นนะลูก อย่าคิดว่าสิลอยนวลไปได้ในชาตินี้นะลูกนะ เราก็ต้องรอรับความสูญเสียของเราบ้างเนาะ
ครับ
บาทคือบาทเด้อ
ครับ
มื้อนี้เป็นมือเขาบาทหนึ่ง มื้อหน้าอาจจะทบคืนเนาะ
ครับปู่
วันนี้อาจจะบาดเจ็บแค่นิ้วมือ แต่มื้อหน้าอาจจะสูญเสียแขนขาไปก็ได้ มันเป็นซะอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ให้มีคติธรรมสอนใจ ให้ฮู้จักศีลจักธรรม จิตใจของมนุษย์ ให้มีศีลมีธรรมบ้างนะลูกนะ อย่าไปว่าแต่เจ้าของดี แต่ความดีของตัวเองทำให้คนเห็นหรือยัง คือแค่นี้ ก็คงจะรู้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
รับขัน อันนี้เอฟซีสายบุญที่ร่วมบุญมา ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวย
ครับปู่
หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม นางนิพา ศรีโดวัน แม่นบ่
ครับปู่
พร้อมกับนางจันที ทะนิดา หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนาม นางนุชนาถ ดวงฤทธิ์ พร้อมกับนางภัทรวดี พร้อมกับนางฉลอง นางนิตยา ตุลาคม หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามคือเก่า ลูกหลานพ่อคือเก่าเด้อ
ครับปู่
ได้บ่เสียก็คือเก่า ด้วยใจเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมา ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละ เฮงๆ แล้วก็รวยทุกทั่วหน้านะลูกนะ อันนี้ก็เอฟซี